เด็กชายสองคนที่เติบโตมาร่วมกันท่ามกลางผืนป่าที่รายล้อมไปด้วยขุนเขาและสายหมอกตัวของขุนนั้นเป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสกล้าหาญเกินวัยส่วนศิลป์เป็นคนที่สุขุมลุ่มลึกเงียบขรึมแต่จงรักภักดีอย่างไม่มีข้อแม้สองชีวิตเปรียบดังไม้เถากับต้นไม้ใหญ่เติบโตเคียงคู่ไม่เคยห่างไกลกันตั้งแต่เล็กจนโตทั้งสองช่วยกันล่าสัตว์หาเลี้ยงครอบครัวเรียนรู้การอ่านรอยเท้าฟังเสียงลมและเงียหูฟังเสียงเสือคำรามกลางคืนด้วยกันจนเมื่อเติบใหญ่ขุนและศิลป์ต่างก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นพรานที่มีฝีมือฉมังมากที่สุดของหมู่บ้านทุกๆเช้าพวกเขาทั้งสองจะพากันออกล่ากระชับคันธนูหวดมีดพระและใช้ชีวิตร่วมกันราวกับสายเลือดเดียวกันทั้งสองเคยสาบานกันต่อหน้าเชิงผาไม่ว่าจะเจอกับอันตรายใดๆจะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งกัน คำสาบานนั้นลอยละล่องหายไปกับสายลมโดยไม่มีใครรู้ว่าในอนาคตจะถูกการหักหลังกันขึ้นอย่างเจ็บปวดที่สุดฤดูแล้งปีนั้นหัวหน้าหมู่บ้านได้ประกาศหาพรานกล้าเพื่อเข้าป่าลึกว่ากันว่าเสือโคร่งตัวมหึมาออกมาอาละวาดฆ่าวัวควายไปหลายสิบตัวขุนกับศิลรับอาสาอย่างไม่ลังเลแม้จะมีแต่พรานเฒ่าพยักหน้าช้าๆอย่างห่วงใยผืนป่านั่นมันไม่ใช่ที่สำหรับพรานหนุ่มที่อ่อนประสบการณ์พรานเฒ่าคนหนึ่งเตือนแต่ด้วยความอวดดีและใฝ่ฝันทำให้พวกเขาทั้งสองก้าวเข้าไปในผืนป่าต้องคำสาปนั่นกลางผืนป่าลึกลมหายใจของพวกเขาทั้งสองหนักอึ้งเสียงนกป่าเงียบลงอย่างผิดปกติขณะที่ทั้งสองกำลังเดินลัดเลาะริมธารสายตาขุนก็เบิกโพลงกระซิบบอกกับศิลว่าเสือก่อนที่จะมีเสียงร้องคำรามลั่นดังก้องป่าราวฟ้าถล่มเสือโคร่งขนาดมหึมากระโจนออกจากพงหญ้าพุ่งตรงเข้าหาพรานหนุ่มทั้งสองทั้งคู่แตกตื่นวิ่งหนีสุดชีวิตแต่ขณะที่ศิลสะดุดกิ่งไม้ล้มลงขุนกลับหันมามองด้วยแววตาสั่นไหวความกลัวตายแทรกซึมในเสี้ยววินาทีขุนกัดฟันแน่นแทนที่จะช่วยเพื่อนเขากลับผลักร่างศิลให้ล้มกลิ้งลงไปในเส้นทางที่เสือโคร่งกำลังพุ่งเข้ามาแล้วก็รีบพาตัวเองวิ่งหนีไปทันที เสียงกรีดร้องของศิลดังสะท้อนกลางป่าก่อนที่จะเงียบหายไปขุนรอดตายกลับมาถึงในหมู่บ้านในสภาพที่อิดโรยไม่พูดไม่จาและโกหกว่าทั้งสองถูกเสือโจมตีและศิลวิ่งหลงเข้าไปในป่าลึกไม่สามารถจะช่วยได้แต่ในใจของขุนเสียงกรีดร้องนั่นยังตามหลอกหลอนไม่ยอมหายไปเลยแม้แต่น้อยขณะเดียวกันลึกเข้าไปในกลางผืนป่า ศพของศิลนอนแหลกเหลวอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่เสือโคร่งฉีกกระชากกินร่างของเขาอย่างโหดร้ายเลือดสดๆแดงฉานไปทั่วพื้นวิญญาณของศิลที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นความเจ็บปวดและความเศร้าโศกไม่อาจจะละจากโลกได้ท่ามกลางสายฝนที่ปลายโปรยลงมาวิญญาณของศิลค่อยๆไหลซึมเข้าสู่ร่างเสือโคร่งที่กัดกินร่างของเขาอยู่กำเนิดเป็นเสือสมิงที่มีดวงตาแดงฉานเปี่ยมด้วยแรงอาฆาตเกินกว่าคำบรรยายตั้งแต่วันนั้นใครก็ตามที่เข้าไปนั่งห้างล่าสัตว์ป่าต้องพบกับความเคราะห์ร้ายไม่เคยรอดชีวิตกลับมาบางคนก็หายตัวไปบางคนถูกพบเป็นศพไร้หัวบางคนเหลือเพียงแค่เศษเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นทิ้งเอาไว้ให้เห็นพรานเฒ่าทั้งหลายเริ่มลือถึงเสือปีศาจที่ฆ่าคนไม่เลือกหน้ามันน่าจะเป็นเสือสมิงตามตำนานที่เคยได้ยินมาแต่มันก็ไม่เคยบุกเข้ามาถึงในเขตหมู่บ้านมันอาจจะรออะไรบางอย่างหรือไม่ก็รอใครสักคนหนึ่งจนผ่านไปหลายเดือนขุนเริ่มคิดว่าความผิดบาปคงจะจางหายไปบ้างแล้วจนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งขณะที่ออกไปนั่งห้างล่าสัตว์ใต้แสงจันทร์สลัวสลัวเขาก็เห็นร่างของคนผู้หนึ่งเดินโซซัดโซเซออกมาจากพงหญ้าเมื่อเห็นร่างนั้นชัดๆก็ต้องอุทานออกมา ศิลพร้อมกับมีน้ำตาคลอเบ้าฉันคิดว่าแกตายไปแล้วด้วยความดีใจขุนได้ปีนลงจากนั่งห้างของตนเองเพื่อจะไปหาเพื่อนรักด้วยหัวใจที่เอ่อล้นแต่หารู้ไม่ว่านั่นคือภาพมายาของเสือสมิงเมื่อร่างของขุนกระโจนลงไปที่พื้นเสียงดังตุบก็มีเสียงร้องคำรามดังขึ้นและในช่วงพริบตานั้นร่างที่เห็นเป็นเพื่อนรักกลับแปลเปลี่ยนเป็นเสือลายพาดกรตัวขนาดใหญ่มันไม่รอช้าพุ่งกระโจนเข้าหาขุนทันทีคมเขี้ยวของมันฉีกเนื้อหนังของขุนจนกรีดร้องเสียงดังลั่นด้วยความเจ็บปวดท่ามกลางผืนป่าที่เงียบสงบดวงตาของขุนเบิกถลนด้วยความตกใจสุดขีดเลือดแดงฉานกระซ่านกระเซ็นไปทั่วผืนดินมองเห็นใบหน้าเสือที่เป็นใบหน้าของเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่สติและลมหายใจจะดับวูบไปขุนนอนตายอยู่ตรงนั้นแถมเนื้อหนังก็ยังถูกกัดฉีกกระชากกินไปบางส่วนด้วยความเครียดแค้นของเสือสมิงเมื่อมีพรานรุ่นใหญ่ในหมู่บ้านเข้าไปเจอกับร่างของขุนที่เพิ่งจะถูกฆ่าตายไปเมื่อคืนนี้ใต้นั่งห้างของตนเองก็ยังพากันงงว่าขุนลงมาจากนั่งห้างและถูกเสือฆ่าตายได้ยังไงเมื่อนำร่างของขุนกลับมาที่หมู่บ้านทำตามประเพณีเสร็จเรียบร้อยแล้วพรานเฒ่ารุ่นใหญ่ที่มีอาคมแก่กล้าได้รับรู้เรื่องราวก็ได้ลงความเห็นว่ามันน่าจะไม่ใช่เสือธรรมดาแต่คงจะเป็นเสือสมิงจริงๆอย่างที่คิดกันเอาไว้การที่จะออกไปตามล่าเสือสมิงในครั้งนี้ นอกจากพรานเฒ่าแล้วไม่มีใครอาสาที่จะเข้าป่าอีกเลยจึงมีพรานเฒ่าเพียงผู้เดียวที่มุ่งหน้าเดินเท้าเข้าสู่ผืนป่าอาคมพร้อมกับปืนคู่กายและกระสุนปลุกเสกพร้อมกับมีดอาคมตามล่องรอยเสือสมิงเข้าไปถึงรังของมันขณะที่ไอ้ลายพาดกรกำลังนอนหมอบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในช่วงเวลาที่กำลังอิ่มหนำและพักผ่อนพรานเฒ่าเมื่อเจอร่างของมันเข้าก็ยกปืนคู่กายพร้อมกระสุนอาคมสับไกยิงโป้งเข้าใส่สิ้นเสียงปืนที่ดังสนั่นร่างไอ้ลายพาดกรที่นอนอยู่ถึงกับสะดุ้งโหยงกระสุนอาคมของพรานเฒ่าพุ่งเจาะเข้าที่สะโพกด้านหน้าของมันจนเลือดแดงฉานพุ่งกระฉูดออกมาไอ้ลายพาดกรร้องคำรามลั่นพร้อมกับหันมาจ้องมองพรานเฒ่าที่ยืนจังก้าอยู่ด้วยความเครียดแค้นและโมโหแม้ว่าขาของมันจะบาดเจ็บไปข้างหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ทำให้มันเชื่องช้ามากไปกว่าเดิมมันพุ่งกระโจนพรวดเดียวถึงร่างของพรานเฒ่าที่ยังไม่ทันได้บรรจุกระสุนอาคมเข้าไปใหม่ก็ถูกกรงเล็บของมันตบจนกระเด็นกลิ้งออกไปร่างของแกนอนคว่ำอยู่ที่พื้นมันก็พุ่งกระโจนเข้าไปค่อมร่างแล้วขย่ำเข้าที่ลำคอด้านหลังหวังฉีกกระชากเนื้อหนังออกมาแต่ไม่สำเร็จมันก็เลยเหวี่ยงเอาร่างของพรานเฒ่ากระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้เสียงดังโครมพรานเฒ่ารู้สึกเจ็บแปลบไปทั่วลำตัวไม่รู้ว่ากระดูกกระเดี่ยวส่วนไหนแตกหักสะบั้นไปบ้างเมื่อเห็นว่าไอ้ลายเสือสมิงเตรียมจะพุ่งเข้าหาอีกครั้งแกก็ได้ชักมีดอาคมออกมาจากเอวลุกขึ้นด้วยเรี่ยวแรงที่ยังเหลืออยู่ใช้เท้าถีบต้นไม้ใหญ่ด้านหลังเพื่อพุ่งกระโจนสวนเข้าใส่ร่างเสือสมิงเมื่อถึงตัวแกก็เสียบมีดอาคมเข้าไปที่กลางอกของมันจนทะลุหัวใจส่วนแกก็ถูกกรงเล็บของมันตะปบเอาไว้แน่นพร้อมกับฝังเขี้ยวลงที่ลำคออีกครั้งแม้ว่ามันจะไม่สามารถจะฉีกเนื้อหนังของแกออกมาได้แต่มันก็ยังเหวี่ยงร่างของแกกระเด็นออกไปกระแทกต้นไม้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งจนพรานเฒ่ารู้สึกจุกเสียดตัวงอนอนอยู่ที่พื้นยังคิดในใจว่าหากถูกไอ้ลายเสือสมิงพุ่งเข้าขย่ำและเหวี่ยงอีกครั้งก็คงจะตายเพราะกระดูกกระเดี่ยวแตกหักสะบั้นนั่นเองแต่ว่าร่างไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันล้มฟุบลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นมีเลือดสดๆพุ่งทะลักออกมาจากรอยบาดแผลของคมมีดร่างที่กระเสือกกระสนของมันอยู่ๆก็ค่อยๆย่อหดตัวเหลือเป็นเพียงแค่ร่างของทิดสินทำปากพงาบพงาบเหมือนจะพูดจาอะไรบางอย่างแต่ว่ามันไม่มีเสียงอะไรออกมาพรานเฒ่าจึงพอจะเข้าใจได้ว่าที่เสือสมิงเข้ามาอาละวาดฆ่าคนตายก็ด้วยสาเหตุที่ว่าทิดสินเข้าไปสิงสู่เพื่อจะกลับมาตามหาเพื่อนรักอย่างทิดขุน แต่พรานเฒ่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรานหนุ่มทั้งสองจนถึงขนาดย้อนมาฆ่าทิดขุนจนตายไม่ทันที่ร่างของทิดสินจะพูดอะไรออกมาให้รู้เรื่องแววตาที่แดงฉานนั่นก็เริ่มขุ่นมัวและก็วูบดับไปพร้อมกับร่างที่สั่นกระตุกอย่างรุนแรงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เงียบสงบฟุบขาดใจตายอยู่ตรงนั้นเองพรานเฒ่ารีบลุกขึ้นมาสำรวจดูตัวเองก็ไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆเพียงแค่รู้สึกเคล็ดขัดยอกไปทั้งตัวหันไปดูอีกทีร่างทิดสินที่เห็นก็กลับกลายคืนร่างเป็นเสือลายพาดก่อนดังเดิมแกได้ลุกขึ้นใช้มีดอาคมปักเข้าไปที่กลางกระหม่อมแล้วก็บริกรรมพร่ำบ่นคาถาอาคมขลังอยู่คู่หนึ่งเพื่อเป็นการสะกดวิญญาณร้ายของเสือสมิงและส่งวิญญาณของทิดสินให้ไปสู่ภพภูมิอื่นต่อไปแกยังได้ชำแหละเอาเขี้ยวของเสือโคร่งและหนังหน้าผากของมันติดมือกลับไปด้วยเพื่อทำเป็นเครื่องรางของขลังทิ้งเอาไว้ให้ลูกหลานป้องกันตัวจากเสือสมิงหากมีโอกาสเกิดขึ้นอีกในภายภาคหน้าแม้ว่าตนเองจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วลูกหลานก็จะได้อยู่กันอย่างปลอดภัยและสามารถฆ่าเสือสมิงได้จากสิ่งของที่ตนเองได้ปลุกเสกทิ้งเอาไว้ให้เป็นมรดก